สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้และฝึกอ่านคำที่ประสมสระโอะและมีตัวสะกดนะคะ เรามาดูก่อน กอไก่นี่คือพยัญชนะต้น สระโอะ รูปสระจะมีโอกับอะ ตัวสะกดในวันนี้ที่เราจะเรียนคือตัวบอใบไม้ คือแม่กบนั่นเองนะคะ จากสระโอะ ถ้ามีตัวสะกด มีตัวสะกดตามมา จะลดรูปหายไป นี่ เวลาเขียนคำ คำจะเป็นแบบนี้ แต่เราออกเสียงโอะ เด็กๆ ฝึกอ่านตามครูนะคะ กอ โอ บอ กบ เริ่มค่ะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ กอ โอ บอ กบ คำที่หนึ่งนะคะ กบ ต่อไปค่ะ คำที่สองค่ะ อ โอ บอ อบ คำว่า อบ อีกหนึ่งครั้งนะคะ อ โอ บอ อบ ต่อไปค่ะ คำที่สามนะคะ ตอ โอ บอ ตบ เด็กๆ ออกเสียงตามเลยค่ะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ ตอ โอ บอ ตบ ตบนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าจบ จอ โอ บอ จบ จอ โอ บอ จบ เด็กๆ ออกเสียงตามครูค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่าศพ ศพ สอ โอ บอ ศพ เด็กๆ ออกเสียงเลยค่ะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ สอ โอ บอ ศพ คำว่าศพ ต่อมานะคะ คบ คอ โอ บอ คบ เด็กๆ ออกเสียงเลยค่ะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ คอ โอ บอ คบ ครบนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าซบ ซอโอบอซบ เด็กๆออกเสียงเลยค่ะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ ซอโอบอซบ ซบนะคะ ต่อมานะคะคำว่า พบ พอโอบอพบ อีกหนึ่งครั้งค่ะ พอโอบอพบ ต่อมาค่ะคำว่าลบ ลอโอบอลบ อีกหนึ่งครั้งค่ะ ลอโอบอลบคำว่าลบนะคะคำสุดท้ายค่ะ อันนี้ก็รบแต่เป็นรอเรือนะคะ ออกเสียงรบ รอโอบอรบเด็กๆออกเสียงตามเลยค่ะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ รอโอบอรบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะคำว่าเด็กๆออกเสียงตามครูค่ะรบ รอโอบอรบต่อมานะคะ ลบ ลอโอบอลบพบ พอโอบอพบคบ คอโอบอคบซบ ซอโอบอซบศพ สอโอบอศพจบ จอโอบอจบ ต่อไปค่ะ ตบ ตอโอบอ ตบ อบ อโอบอ อบ ท้ายค่ะ คำที่เราทวนสุดท้าย กบ กอโอบอ กบ เด็กๆจำได้ไหมคะ สระโอะ กอโอโกะเป็นแบบนี้ ถ้ามีตัวสะกดตามมา รูปสระโอะจะหายไปเลย จะเหลือเพียงพยัญชนะต้นกับตัวสะกดเท่านั้น เราก็ออกเสียงกอโอบอกบ เหมือนมีสระโอะอยู่ ทีนี้เมื่อเด็กๆได้แล้วนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดวันนี้กันค่ะ นี่เลยค่ะ เมื่อเด็กๆประสมคำเสร็จแล้ว ให้เด็กๆฝึกอ่านให้ผู้ปกครองฟังอย่างนี้ กอโอบอกบ จอโอบอจบ แบบนี้นะคะ ฝึกอ่านให้ผู้ปกครองฟัง และอันนี้ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอการอ่านมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ว่าคุณครูจะได้รู้ว่าเด็กๆเรียนไปแล้วเด็กๆสามารถอ่านได้มากน้อยเพียงใดนะคะ วันนี้คุณครูก็ต้องไปก่อนแล้วค่ะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัด ตั้งใจอ่านนะคะ ใครที่อ่านไม่ได้ เด็กๆก็เปิดคลิปวิดีโอการอ่านของครูมาดูอีกหนึ่งครั้ง เราจะได้อ่านได้นะคะ คุณครูไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ